ดวงชะตานะคะ ประจำวันนี้นะคะ และคำทำนายจากไพ่ Jitdermtae คุณนะคะได้รับข้อความว่าลงมือทำค่ะในเรื่องของการงานหรือการกระทำจะมีใครบางคนชักชวนนะคะ ในเรื่องของการงานเกิดขึ้น หรือมีโอกาสได้ร่วมงาน หรือการกระทำอะไรบางอย่างกับคนใกล้ตัวเพื่อนฝูง หรือคนสนิทเรียกได้ว่าดวงการงานจะมีคนอุปถัมภ์ support แนะนำเรื่องต่างๆ ดวงการงานเปิดทางพบคนช่วยเหลือค่ะ เรื่องของการเงินก็เช่นกันค่ะ จะมีรายรับรายได้อะไรบางอย่างจากการทำร่วมกันกับคนใกล้ตัวลูกน้องบริวารหรือคนใกล้ชิด เป็นรายได้เสริมเพิ่มเติม ดวงการงานดวงการเงินจะมีโชคดีๆเข้ามา หรือมีโชคลาภจากคนใกล้ตัวค่ะ ความรักคนมีคู่เป็นช่วงเวลาของการช่วยเหลือกันนะคะ ส่งเสริมการรับฟังกัน มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำร่วมกันทำให้ทางความรักมั่นคงมากขึ้น คนโสดพบใครบางคนที่ชัดเจนในเรื่องการแสดงออก อาจจะมาจากการแนะนำจากคนใกล้ตัวเพื่อนฝูงแนะนำให้รู้จักกัน เปิดใจคุยกันทำความคุ้นเคยกัน และมีโอกาสได้เรียนรู้ทำความคุ้นเคยด้านความรักค่ะ